สวัสดีครับ พบกับบล.ทิสโก้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยก็ไม่ค่อยสวยนะครับ หลังจากที่ลงมาหลุดแนวรับที่ 1,645 ลงมานะครับ ลงมาปิดที่ 1,631 ในวันศุกร์ลบไป 18 จุดนะฮะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าคาดว่าตลาดหุ้น สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกจะปรับตัวลดลงนะครับปรากฏว่า PCE นะฮะ อเมริกาประกาศตัวเลข PCE คือ Personal Expenditure Consumption Index นะครับ ตัวนี้เป็นเงินเฟ้อค่าใช้จ่ายภาคบุคคลนะฮะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เฟดค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ปรากฏว่าในอเมริกาประกาศออกมาในเดือนมกราคมโตขึ้นนะฮะ บวกไป 0.6% นะครับ month on month นะครับ ซึ่งอันนี้มากกว่าคาดนะฮะ พอมากกว่าคาดตลาดก็เลยมองว่าวันที่ 22 เดือนหน้าเดือนมีนาคมเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 50 บิปหรือเปล่านะครับ คือตอนนี้ การคาดการณ์ของเฟดก็คือขึ้นดอกเบี้ย ทีละ 25 บิปนะฮะ 3 ครั้งนะครับ ก็คือ 22 มีนา แล้วก็ 3 พฤษภา แล้วก็ 14 มิถุนา 3 ครั้งรวดนะครับ แล้วก็ไปจบที่ 5.5 จบอาจจะมากขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า Terminal Rate ตอนนี้ไป fix อยู่ที่ประมาณ 6% แล้วก็จะแฟลตตลอดปีนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้ สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกถูกเทขายออกมานะครับ มีเงินเข้าไปซื้อ dollar index นะครับ ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ พอเงินดอลลาร์แข็งค่าเงินเอเชียก็อ่อนค่าลงนะครับ บาทเราก็อ่อน สัปดาห์หน้าก็น่าจะอ่อนไปแตะประมาณ 35.5 ถึง 36 นะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์หน้าก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าช่วง ต้นสัปดาห์นะครับ ประมาณวันที่ 28 นะฮะ 28 กุมภาพันธ์นี่จะมี MSCI Rebalance นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้ต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิในช่วงนั้นนะครับ ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็หุ้นที่จะเข้าไปก็มีบ้านปู เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคาดว่าตลาดหุ้นในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะ sideway หรือ rebound นะครับ ไม่เกิน 1,650 นะครับ ส่วนในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยคาดว่าจะลงมาทดสอบแนวรับที่ 1,610 นะฮะ เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูข้างในกันว่ามีเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ ไปดู ตลาดหุ้นทั่วโลกก่อนนะครับ หุ้นทั่วโลกช่วงนี้ก็ ดาวโจนส์นะฮะปรับตัวลดลงไป 1% นะครับ NASDAQ ลบไป 1.6% จากเหตุผลที่ผมกล่าวไปแล้วนะฮะ ส่วนทางยุโรปก็เริ่มปรับตัวลดลงนะครับ ต่างชาติกลับมาขายสุทธิในวันศุกร์ที่ผ่านมา 5,000 ล้านนะครับ ตอนนี้เดือนนี้เฉพาะเดือนนี้ขายไปถึง 7,700 ล้านบาทนะครับปีที่แล้วก็ซื้อสุทธิไป 200,000 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับสถาบันถึงแม้จะกลับมาซื้อบ้างแต่ก็ซื้อในจำนวนที่ไม่เยอะนะครับส่วนราคาทองในตลาดโลกนะครับทองลบไป13เหรียญแต่ทองเราเนี่ยบวกขึ้นนะฮะเห็นว่าทองเราที่เป็นทองคำแท่งเนี่ยบวกไป50ยืนอยู่แถว 30,000 อันนี้เป็นเพราะว่าบาทเราอ่อนค่าลงนะครับทองปรับตัวลดลง 0.7% มีดัชนีที่ดีหน่อยคือ Baltic Dry Index นะฮะตัวนี้ขึ้นไป 8% อยู่ที่ 883 นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันทรงตัวนะฮะบวกขึ้นนิดเล็กน้อยน้ำมัน WTI อยู่ที่ 76.52 นะครับบวกไป 1% นะครับก็เรียกว่า หุ้นปรับตัวลดลงนะฮะแล้วก็ส่งผลให้ เม็ดเงินไหลเข้าสู่ ดอลลาร์นะครับก็เลยส่งผลบอนด์ยิลด์พุ่งขึ้นนะฮะจากการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยอาจจะปรับขึ้นในวันที่ 22 มีนาคม ขึ้นแน่นอนคือ 25 บิปนะครับแต่ว่าตลาดมองอาจจะมี upside ไปที่ 50 บิปนะฮะส่งผลให้ bond yield 2 ปีของสหรัฐพุ่งไปเกินนะฮะทำ new high ขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่ 4.8% นะครับแล้วก็ส่วน ค่าของ inverted yield curve ก็ยังปรากฏอยู่นะครับตอนนี้ลบไป 86 บิป Dollar Index นะครับตอนนี้พุ่งขึ้นนะฮะตอนนี้มาแตะ 105.25 จุดนะครับซึ่งอันนี้เป็นระดับ new high ในรอบ 2 เดือนแนวโน้มน่าจะแข็งค่าต่อเนื่องสำหรับดอลลาร์นะครับอาจจะแข็งไปทดสอบแนวต้านที่ 106.5 ถึง 107 อันนี้ก็จะเป็นลบต่อตลาดหุ้นเอเชียแล้วครับนะฮะ แล้วก็ส่วนเงินบาทเราตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแตะ 35 บาทละ 34.90 นะครับซึ่งเป็นระดับ new high ในรอบ 2 เดือนเช่นเดียวกันนะฮะก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 35.5 ถึง 36 บาทต่อ US ดอลลาร์ มาดูราคาทองคำนะฮะทองคำปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 4 นะฮะลงมาอยู่ที่ 1,809 แต่ผมเคยบอกแล้วว่าทองคำจะมีแนวรับแข็งๆอยู่ที่ 1,790 นะครับคาดว่าไม่หลุดนะฮะคาดว่าไม่หลุดคาดว่าสัปดาห์หน้าคงลงต่อนะฮะลงต่อแล้วก็น่าจะเริ่ม sideway นะครับ sideway ในกรอบ 1,790 แล้วก็ไม่เกิน 1,840 นะครับคือลงก่อนแล้วเด้งแล้ว sideway ออกข้างนะครับภาพน่าจะเป็นภาพนี้ครับ นะฮะน่าจะเป็นภาพนี้สำหรับทองคำนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายชอบทองคำก็หาจังหวะเข้าทยอยสะสมนะครับ ที่ต่ำกว่า 1,800 แถวประมาณ 1,790 1,800 เนี่ยผมว่าสะสมได้นะครับแต่ว่าจะอยู่ตรงฐานนี้นานหน่อยนะครับ จะอยู่ฐานนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่หลายสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นการสะสมก็ไม่ต้องรีบนะครับทยอยเข้าไปซื้อนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะฮะน้ำมันขึ้นมา 1% นะครับตอนนี้อยู่ที่ 76.32 น้ำมันก็มีแนวโน้ม sideway นะครับกรอบค่อนข้างจะกว้างนะครับในการ sideway ในกรอบแนวรับ 72 แนวต้าน 82 นะฮะ มาดูบิตคอยน์บ้างนะครับบิตคอยน์นะฮะ ปรับตัวลดลงนะครับปรับตัวลดลงมาแต่ว่าถ้าเป็นภาพใหญ่นะฮะภาพใหญ่ก็ยังถือว่าอยู่ในแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับถ้าเราดูทฤษฎี Elliott Wave นะฮะ Elliott Wave ที่เราเห็นเป็น เครื่องหมายต่างๆนะครับอันนี้เป็นระดับเขาเรียกว่าระดับ cycle นะฮะตอนนี้ผมดูเป็นระดับที่เป็น Grand Super Cycle Cycle หนึ่งก็จะประมาณ 1-3 ปีนะครับอายุนะฮะอายุของ cycle ตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ในระดับพวกคลื่นที่เป็น primary 1นะฮะ primary 1 ยังไม่จบนะครับยกเว้นว่าถ้าหลุด 20,000 ลงมาอันนี้แสดงว่านับผิดอาจจะต้องนับใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปลองไปดูข้างในนะฮะลองไปดูข้างในกันนะครับอันนี้คือข้างในที่พูดไปเมื่อกี้คือนับในระดับ primary นะครับ ก็คือ 1 2 3 แล้วก็ตอนนี้อยู่ในลักษณะของ running flat นะฮะ running flat ซึ่งอันนี้อาจจะนับผิดก็ได้นะครับบางท่านก็บอกว่าจบไปแล้วนะครับ ที่ยอด B ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ไม่ได้เถียงอะไรนะครับแต่ว่าอย่างนี้ฮะก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ย ถ้าเป็นอย่างที่ผมนับแบบนี้นะครับคือผมมองว่าแบบนี้เนี่ยหน้าตามันใช่ที่สุดนะครับแต่ถ้าเราไปนับตรงที่เป็นยอด 25,250 อันนั้นเป็นจบขา 3 หรือจบขา 5 ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมดูแล้วมันเบ้เบ้ไปนิดหนึ่งนะครับก็เลยนับแบบนี้นะฮะก็เลยนับเป็น 3 แล้วก็เป็น running flat ABC แต่ถ้า running flat เนี่ย ตัว Bitcoin ไม่ควรจะต่ำกว่า 21,000 นะฮะไม่ควรจะต่ำถ้าต่ำกว่าก็บ้านใครบ้านมันกลับบ้านกันเองนะครับแสดงว่านับผิดนะฮะเพราะนั้นถ้าตามนี้สมมติถ้าตามนี้เป๊ะๆเนี่ย Bitcoin ก็ให้ซื้อนะครับต่ำสุดน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ 5 ก็คืออาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะต่ำสุดเป็น cycle ของมันนะฮะเป็น cycle แล้วก็ต่ำสุดแถวประมาณ 21,500 บวกลบนะครับหรือพูดง่ายๆว่าถ้าแถวนี้ลงมาเนี่ยตัว Bitcoin ถือว่าลงมาแล้วเนี่ยถ้าจาก peak ลงมาแล้วก็ จาก peak 25,250 นะครับพอลงมาแถวปริมาณแถวนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าคนที่จะขายไม่น่าขายละนะครับแต่คนจะซื้อเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่จะทยอยซื้อสะสมได้นะครับแต่ว่าถ้าจะซื้อให้แบบรอหรือว่าจะรอก็ได้เพราะว่า cycle low เนี่ยจะอยู่ประมาณวันที่ 5 มีนาคมนะครับที่ประมาณ 21,500 บวกลบนะครับอาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นไม่เป็นไรหรือถ้ามี error ลงมาต่ำกว่า 21,500 ก็ได้นะครับผมให้ error ถึงประมาณ 21,000 แล้วถ้าหลุด 20,000 อันนี้ไม่ดีละหลุด 20,000 นี่ผิดปกติละแสดงว่าที่ผมนับไว้น่าจะผิดนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันก็ยังพอจะรู้ว่าตกลงนับถูกหรือนับผิดนะครับแล้วก็นะครับก็ตามนี้นะฮะส่วนถ้าบิตคอยน์ปรับตัวลงมาขนาดนี้นะฮะพวกเอาคอยอื่นๆก็น่าจะลงไปดู Ethereum นะฮะ Ethereum ตอนนี้ก็ลงมาจาก 1,746 ลงมา ล่าสุดอยู่ประมาณ 1,597 นะครับเป้าหมายที่จะลงก็คือ ประมาณ 1,497 นะฮะอันนี้คือเป้าหมายที่จะลงก็ หาจังหวะสะสมเช่นเดียวกับตัว Bitcoin นะฮะ แล้วก็ตัว Binance ครับ Binance ตอนนี้อยู่ประมาณ 301 นะครับแนวรับก็จะอยู่ประมาณ 284 นะครับ284 นะฮะ นี่ก็ลงมาหมดนะครับมันจะลงตามลูกพี่คือ Bitcoin นั่นเองนะครับสำหรับตัว Sandbox นะครับ Sandbox นี่ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับขึ้นไปพีคที่ 0.9445 นะครับ คาดว่าลงมาก็แถวแนวรับประมาณ 0.64 นะครับ 0.64 น่าจะเป็นแนวรับได้ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Solana ขึ้นไปถึง 27 นะฮะ พีค 27 แล้วก็ปรับตัวลดลงมาแนวรับก็อยู่ประมาณ 19.7 นะฮะก็เรียกว่าแถวประมาณ 22 ลงมาแถว 21 เนี่ยไม่น่าขายแล้วนะครับน่าจะเป็นช่วงที่ ทยอยสะสมได้นะครับไปดูอันอื่นบ้างนะครับไปดูตลาดหุ้นนะฮะตลาดหุ้นดาวโจนส์ตอนนี้ปิด เหนือแนวรับนิดนึงแต่ผมดูแล้วไม่น่าอยู่นะครับน่าจะลงมาแถวประมาณ 31,500 ตอนนี้อยู่แถวประมาณ 32,500 แนวรับตรงนี้มองแล้วโมเมนตัมน่าจะลงต่ออีกนิดนึงนะครับแต่แล้วก็เช่นเดียวกับตัว NASDAQ นะฮะ NASDAQ ตอนนี้ก็น่าจะลงมาแถวแนวรับประมาณ 11,000 ไม่น่าหลุดครับนะฮะ NASDAQ ถ้าเราดูอย่างนี้ก็ถามว่ามีหุ้นที่แนะนำไหมนะครับหุ้นแนะนำผมไปไล่ดูนะครับก็มี2ตัวที่น่าสนใจตัวแรกฮะ AI นะฮะ AI อันนี้สำหรับท่านใดที่ซื้อโดยตรงนะฮะคือไปซื้อในตลาดหุ้น ที่อเมริกาเลยนะครับแต่ว่าซื้อผ่านโบรกเกอร์เราก็ได้นะครับ ซื้อในอเมริกาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้น AI ฮะตัวนี้ pattern ดีแล้วก็ทำ higher low ด้วยนะครับ ก็มองแนวรับแถวประมาณ 20.4 นะฮะแล้วก็ ถ้าซื้อแล้วผมคิดว่าถือฮะถือแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะ sideway up ตัวนี้ pattern ยังเป็นขาขึ้นนะครับตัวแรกคือ AI อีกตัวหนึ่งก็ผลประกอบการประกาศออกมาดีกว่าคาดนะครับ NVDA นะครับ NVDA Corporation นะฮะตัวนี้ มันกระโดดนะฮะกระโดดในวันศุกร์เพราะว่าผลประกอบการดีกว่าคาดแต่ผมคิดว่าน่าจะลงมาปิด gap นะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะลงมาแถวประมาณ 198 ถึง 200 นะครับตรงนั้นก็อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อสะสมนะครับแล้วก็มองว่าจะ sideway up ไปที่ 255 ถึง 295 นะครับแต่ว่า 2 ตัวนี้เราไม่มี DRX นะฮะไปดูตัวที่มี DRX ในตลาดหุ้นบ้างนะครับ DRX ก็ดู Tesla เลยนะครับ Tesla ตอนนี้ปิด 196 นะครับมีแนวรับแถว 186 นะฮะ186 ถ้าตรงนั้นรับไม่ได้ก็มาที่ 161 นะครับแต่ยังแนะนำซื้อนะฮะลงมาแนะนำซื้อที่ 186 กับ 161 นะครับอาจจะใช้เวลาลง 1 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะรอช่วงปลายสัปดาห์หน้าแล้วค่อยเข้าช้อนก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งคือที่เรามีตัว DRX นะครับก็คือตัว Apple หลังจากที่แนะนำให้ Take Profit แถว 157 ซึ่งเป็นแนวต้านเดิมนะครับก็ตอนนี้ลงมาแล้วอาจจะเข้าไปซื้อคืนนะครับซื้อคืนที่ประมาณแนวรับ 141 นะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการลงทั้งสัปดาห์นะครับก็เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงอาจจะหาจังหวะเข้าซื้อนะครับในช่วงที่ปรับตัวลดลงมานะฮะ มาดูตลาดหุ้นแถบเอเชียบ้างนะครับตลาดหุ้นแถบเอเชียก็จะมีตลาดหุ้น ของไทยก็อย่างที่กล่าวไปแล้วลบไป 18 จุดนะฮะอยู่ที่ 1,634 แต่ว่าต้นสัปดาห์น่าจะมีการ rebound กลับขึ้นมาก่อนนะฮะ มาดูตลาดหุ้นฮ่องกงครับฮ่องกงตอนนี้ลงมาแล้วนะครับทำจุดต่ำสุดในรอบ 5 สัปดาห์นะครับก็คาดว่าจะลงต่อนะฮะแต่ไม่น่าหลุดแนวรับที่ 19,000 คือเรียกว่าตอนนี้หุ้นทั่วโลกก็เรียกว่าลงมาที่แนวรับแข็งๆแล้วนะครับลงต่อยากเหมือนกันนะฮะแต่แนวโน้มยังปรับตัวลดลงอยู่นะฮะ ถ้าเกิดเราดูฮ่องกงก็ต้องไปดูอาลีบาบาว่าถึงแนวรับหรือยังตัวนี้น่าซื้อแล้วครับนะครับเราอาจจะไปซื้อในบาบา 80 ในบ้านเรานะครับก็ซื้อตามเวลาปกตินะฮะอันนี้เป็น เป็น DR ของ Alibaba ตอนนี้อยู่ที่ 89 นะครับแนวรับที่แข็งๆอยู่ที่ประมาณ 84 ถึง 85 นะครับลงมาก็หาจังหวะเข้าซื้อสะสมใหม่ได้นะครับตัว Alibaba นะครับก็น่าซื้อแล้วครับนะฮะตัวนี้ สำหรับตัว Set Index อันนี้ของสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกว่าถ้ามันหลุด 1640 อันนี้ฟิลเตอร์แล้วนะครับจะลงมาที่ 1610 ปรากฏว่าในวันศุกร์ก็ปรากฏว่าเป็นตัว candlestick ตัวแดงๆยาวๆนะครับพอมาหลุด 1645 เท่านั้นก็มีแรงขายออกมานะครับก็คาดว่าสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์อาจจะ rebound ก่อนนะครับแต่ rebound ไม่เกิน 1,650 แล้วก็ลงมาสู่แนวรับที่ 1,610 นะครับภาพของการ rebound และภาพของการลงน่าจะคล้ายกับที่ผมวงกลมไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ดูเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะจะวางกลยุทธ์ยังไงง่ายๆก็คือ rebound ขึ้นมานะครับตัวไหนเท่าทุนขายก่อนนะครับเท่าทุนนะฮะไอ้พวกกำไรไม่ต้องคุยเลยขายก่อนแล้วก็ลงมาก็หาจังหวะซื้อคืนนะครับที่ 1,610 นะฮะยังมอง จากตรงนี้ไปถึงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าเราจะมีการเลือกตั้งวันที่ 7 พฤษภาคมนะฮะ ถึงเดือนเมษาเนี่ยยังมองขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเซ็ตลงมาสร้างฐานที่ 1,610 เนี่ยเป้าหมายในการขึ้นจะมี 2 จุดนะฮะก็คือ 1,670 กับ 1,700 นะฮะก็คือแทนเดิมเนี่ยก็มองว่าก่อนเลือกตั้งดัชนีจะขึ้นเป็น 1,740 ก็เปลี่ยนละนะฮะเปลี่ยนเพราะว่าที่เปลี่ยนเพราะว่า ตอนนี้บริษัทจดทะเบียนในบ้านเรานะครับปรากฏว่า มีการประกาศผลประกอบการไปแล้วตัวใหญ่ๆนะฮะประมาณ300ตัวปรากฏว่า มีประมาณ 30% ที่ผลประกอบการแย่กว่าคาดฮะอันนี้ก็คือ ทำ ต่างชาติก็เกิดขายสุทธิบ้านเราออกไปนะครับเพราะฉะนั้น สัปดาห์หน้าก็เลยมองตลาดจะไซด์เวย์ในกรอบ 1,650 กับ 1,610 นะครับขึ้นไปใกล้ 1,650 ขายก่อนลงมา 1,610 ซื้อคืนนะครับแต่ถ้าเราไปดู ตัวเลขสถิติในอดีตนะครับก่อนในอดีตอันนี้เราจับมาประมาณคุณอภิชาติจับมาให้นะฮะก็คือ ก่อนการเลือกตั้ง3เดือนเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นในช่วงนี้นะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยหุ้นจะขึ้นโดยเฉลี่ยแล้ว 4-5% นั่นก็คือจะขึ้นประมาณสัก 65-75 จุดนั่นก็คือหมายความว่าถ้าตลาดต่ำสุดที่ 1,610 นะครับมันก็จะขึ้นไปประมาณ 1,670 นะครับหรือเกินกว่านั้นนะครับหรือเกินกว่านั้นเพราะฉะนั้นเป้าในการช่วงที่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็ประมาณ 1670 ถึง 1,700 นะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะฮะสำหรับคนที่เล่น SET 50 นะครับก็คาดว่าคงอยู่ในสถานะ Open Short นะครับเพราะผมให้ Open Short มาตลอดตราบใดที่ไม่ทะลุ 998 นะครับแต่ตอนนี้เริ่มปรับไอ้ตัวที่ เป็นจุด stop loss ของคน open short นะเป็น 986 นะครับหมายความว่าถ้าต่ำกว่า 986 เล่นทาง short ครับนะครับแล้วก็ เล่นว่า ตัว Set 50 จะลงมาที่ 948 นะฮะ948 นะครับแต่ว่าถ้าเราถือสถานะ Open Short อยู่เราก็จะอาจจะปิด short เปิด long ถ้ามันทะลุ 986 นะครับแต่ทะลุ 986 ยังไปไม่ไกลนะฮะยังไปแค่ 998 แต่ว่าทะลุ 998 ถึงจะไปได้ดีนะครับสำหรับตัวคนที่เล่น Set 50 นะฮะมาดูหุ้นรายตัวบ้างนะครับหุ้นตัวแรกครับ ก็มองตัวที่ตกมาเยอะแล้วเพิ่งเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับอย่างตัว SCB นะฮะที่ลงมา 98.5 นะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ปรากฏว่าเซ็ตลงนะครับ SCB ขึ้นนะฮะขึ้นโดยเฉพาะในวันศุกร์ก็ขึ้นมาแรงนะครับก็ปิดที่ 1,101.5 นะครับแนวรับในสัปดาห์หน้าก็ประมาณแถว 99 ถึง 100 นะครับแล้วก็น่าจะขึ้นไปแถวประมาณแนวต้านประมาณ 104 นะครับตัวแรกที่จะเชียร์วันนี้ก็คือ SCB นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเราอาศัยในช่วงที่ bond yield เป็นขาขึ้นนะตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวมิ้นนะฮะตัวมิ้นก็โทษฮะเป็นทิปโฮลดิ้งนะครับก็คืออาศัย bond yield ขาขึ้นนะครับแล้วก็ตัวทิปโฮลดิ้งก็จะมีสัญญาณกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับลงมาแถว 47 แล้วก็เริ่มดิดกลับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ปิดที่ 50.75 แนวรับก็จะอยู่ประมาณ 49-50 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ประมาณ 54 นะครับตอนนี้ตัวทิปโฮลดิ้งได้ประโยชน์ตัว bond yield ที่เด้งขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวทิพยะตัวนี้ลงมาเยอะด้วยนะครับทิปโฮลดิ้งนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ตัวธุรกิจเองก็จะมีทั้งอาหารทั้งโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เต็มๆนะฮะธีมเปิดเมืองบวกกับมีสัญญาณซื้อด้วยนะครับตอนนี้ ข้อเสียคือขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับขึ้นมาทำ new high ในรอบ เรียกว่ารอบ 4 เดือนนะฮะพอทำ new high ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่ามีสัญญาณซื้อนะครับพอดีเซ็ตตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะถอยลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับปิดที่ 34.5 นะครับแนวรับอยู่ประมาณ 33.5 นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดต่ำกว่า 32.25 ก็ stop loss นะครับตัวนี้ต้องมี stop loss ด้วยเพราะว่าขึ้นมาเยอะนะฮะ ถ้าเกิดไม่หลุด 33.5 เนี่ยก็คาดว่าจะไปถึง 36.50 นะครับตัวนี้ก็เป็นธีมเปิดเมืองการท่องเที่ยวโดยตรงเลยนะครับทั้งอาหารทั้งโรงแรมนะครับได้ประโยชน์เต็มที่นะครับมิ้นฮะ ก็เชียร์ซื้อนะครับสำหรับตัวนี้อีก2ตัวฮะอีก2ตัวก็ต้องไปอิงดัชนี Baltic Dry Index นะครับซึ่งในวันศุกร์ขึ้นถึงบวก 8% นะครับตอนนี้อยู่ที่ 883 ก็คาดว่า Baltic Dry Index ถ้าดูตามเทคนิคน่าจะขึ้นมาที่ 1,100 นะครับสำหรับตัวที่น่าสนใจนะครับในกลุ่มเดินเรือก็จะมี2ตัวฮะมีตัวแรกคือ p i c h e Shipping นะครับตัวนี้ถึงแม้จะขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในวันศุกร์มีการเปิดแกลบกระโดดขึ้นนะครับก็เลยจะใช้ตัวบริเวณแกลบเป็นแนวรับที่ 14.75 นะครับ 14.75 นะครับปิดไปที่ 15.5 นะครับแล้วก็มองเป้าหมายที่จะขึ้นไปก็ประมาณ 16.75 นะครับอีกตัวหนึ่งคือ RCL ฮะ RCL ก็ มีสัญญาณกลับตัวใน weekly นะครับก็แต่ว่าตอนนี้อาจจะติดแนวต้านแถว 33 นะครับก็คืออาจจะซื้อแถว 31 นะครับ แล้วก็ไปขาย 33 ตรง 33 นี่ผ่านยากนะครับแล้วก็แนวรับอยู่ประมาณ 30.75 นะครับ วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์สรุปแล้วสัปดาห์หน้าเซ็ตเราน่าจะดิดกลับก่อนในช่วงที่เกิด MSCI Rebalance ในวันอังคารนะครับ Rebalance ก็ซื้อประมาณ 4,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้น SET rebound ขึ้นมาจะมีแนวต้านแถว 1,640 ถึง 1,650 ผ่านยากครับอาจจะขายไปก่อนนะครับแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์หาจังหวะซื้อคืนที่ 1,610 นะครับสำหรับตลาดพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับน่าจะต่ำสุดในช่วงวันอาทิตย์หน้านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ หรือใครจะทยอยซื้อก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับของ Bitcoin ไม่ควรจะหลุด 21,000 นะครับอันนี้สำหรับสายคริปโตเคอเรนซีสำหรับสายที่ซื้อหุ้นต่างประเทศที่เป็น DR DRX นะครับก็ซื้อได้บาบานะครับอาลีบาบาซื้อได้ทั้ง Tesla แล้วก็ Apple เพราะว่าลงมาหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นที่นอกเหนือจากนี้นะครับไปซื้อโดยตรงนะครับก็ AI นะครับ AI แล้วก็ NVDA นะครับอันนี้ก็สรุปแล้วสัปดาห์หน้าหุ้นทั้งโลกจะปรับตัวลงต่อนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่หาจังหวะที่จะทยอยซื้อสะสมนะครับสวัสดีครับ